เลี้ยวขวา
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมโอ้โหแบบท้องฟ้าแจ่มใสสวยงามมากๆนะฮะ นี่วันนี้ก็ด่วนอีกแล้วครับแต่งรถเสร็จนะครับก็รีบเอามาเพื่อที่จะส่งรถให้กับลูกค้าเลยครับคุณผู้ชม
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
อีก8กิโลถึงนะเปิด GPS มาเอาอีกแล้ว ล้อแดงอีกแล้ว <laughs> นะแต่งเสร็จอะไรเสร็จมาเลยนะเดี๋ยว ถึงลูกค้าเดี๋ยวพาไปดูครับคุณผู้ชมนะครับว่าคันนี้หล่อประมาณไหนยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน งานเข้าแล้วครับคุณผู้ชม หลงทาง <laughs> โอ้ยตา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 ย นะ มันพามาทางอะไรเนี่ยป่าอ้อยป่ามันนะโอ้โห เดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนเมื่อกี้ก็โทรกลับไปรอลูกค้าไม่รับสายรอลูกค้าโทรกลับมา ตายตายตายหาทางไม่เจอ คือแบบ GPS มันก็พามาแหละคือมันก็น่าจะเป็นแบบประมาณว่า ลูกค้าก็น่าจะอยู่แบบโซนแบบนี้ครับแต่ว่าคือเหมือนมันน่าจะเป็นเส้นที่ทะลุหากันได้แต่ด้วยรถเรามันไปไม่ได้ นะฮะเดี๋ยวต้องรอลูกค้าโทรกลับมาเพราะว่าลูกค้าแบบทำงานอยู่ที่ฟาร์มอะไรเงี้ยแล้วเราเจอฟาร์มตรงเนี้ยหลายฟาร์มมากแต่ว่าของลูกค้าน่ะผมว่าน่าจะอยู่อีกโซนหนึ่ง นะฮะน่าจะอยู่อีกโซนหนึ่งมันก็เลย ทะลุหากันไม่ได้ด้วยเส้นทางแบบนี้นะครับเพราะว่ารถเรามันเป็นขับสองนะครับ ดูทางครับ โอ้แล้วเดี๋ยวผมพาลงไปดูนะคุณผู้ชมว่า ทางแบบเนี้ย <laughs> ขับรถอะไรมาแต่ว่าคือมันขับมาได้แต่ว่าเพียงแค่ว่าทางมันไม่ดีเฉยๆค่อยๆมานะ เดี๋ยวหาทางก่อนเดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนครับ มาคุณผู้ชม นะครับ น่าจะถึงแล้วแหละ นี่ลูกค้า มีสัญญาณบอกแล้วว่าตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย <laughs> โอ้ยหากันอยู่ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงนะคุณผู้ชมเดี๋ยววนซอยนู้นเดี๋ยววนสุดหายากจริงๆคือแบบว่า มันเป็นทางวิ่งมาป่ามันเป็นฟาร์มอะแล้วทีนี้แบบบางที GPS มันแบบพยายามหาทางที่ใกล้ที่สุดให้เราอะแล้วแบบบางเส้นทางอะมันก็มีทางมาแต่มันไม่ได้เหมาะกับรถเราเดี๋ยวพาลงไปดูโหต้องพาลงไปดูด้วยแหละว่าทำไมมันถึงไม่เหมาะถึงได้แบบว่า เดี๋ยวถอยออกถอยเข้านะเลี้ยวซอยนู้นซอยนี้นี่ อันนี้น่าจะเป็นฟาร์มลูกค้าละ นะครับผม ใช่ไหม เขารับรถอยู่ตรงไหนครับพี่ อ๋อมันวนไปได้ไหมครับ อ๋อต้องถอยเข้าทางนู้นใช่ไหมพี่ อ๋อเข้าอีกประตูหนึ่งเนาะพี่เนาะ ไปเข้าทางนู้นครับ ตอนแรกเห็นลูกค้าบอกประตูสีส้มผมก็เลยเลี้ยวเลย คิดว่า ประตูนี้ ส่วนใหญ่เป็นฟาร์มไก่นะคุณผู้ชม ไอ้ที่เราหลงๆก็ฟาร์มไก่ทั้งนั้นเลย นี่ฟาร์มท่าจะลุง จะหลุงอ่านว่าอะไรจะหลุงจะลุงจะหลุงแหละ เพราะว่าถ้าจะลุงก็ต้องเป็นลอลิงสระอุงองู นี่ลูกค้าอยู่นี่ครับ
อีก200 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
ไปเดี๋ยวเราเอาเอกสารไปให้ลูกค้าเซ็นกัน นี่ครับคุณผู้ชมผมถึงบอกว่า เละแน่นอน ส้มเอาเอกสารมาให้พี่ด้วย นี่ ทั้งน้ำทั้งฝุ่น <laughs> ตลอดทางเลยครับ ดู แม่ต้องขออภัยลูกค้าด้วยจริงๆ แต่ว่าส่วนใหญ่รถที่อยู่นี่ก็จะเละทุกคันดู ขนาดรถเก๋ง กันชนท้าย ไปเดี๋ยวไปเซ็นเอกสารกันครับ <laughs> ทั้งน้ำทั้ง <laughs> เรื่องหมดเลย นะครับ ก็ลองดูก็อันนี้แม็กตามที่คุยกันเนาะ ยางหน้า245 45ยางหลัง275 40นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า ลูกค้าขับเข้าออกบ่อยๆ แล้วมันเลอะอย่างเงี้ย พยายามหมั่นล้างหน่อยก็ดีสำหรับตัวล้อเนาะเพราะมันเป็นตัวล้อปัดเงา มันจะไม่ค่อยหมองจะได้เงาเงา
ข้างหลังออกมากี่
ประมาณนิ้วกว่าครับ ถ้าข้างหลัง ปลดล็อกรถให้ผมนะครับ ตรงแผงประตูมันจะมีเห็นไหมครับ มันจะมีรูปปลดล็อก โอเคครับ ปกติลูกค้าขับอยู่แล้วไหมครับ รุ่นนี้ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนาะยกตัวนี้ขึ้น ดันมาซ้ายสุดแล้วผลักขึ้นไปข้างหน้า ส่วนเกียร์หนึ่งก็ดันมาปกติเลย แล้วผลักขึ้นไปข้างหน้าเนาะรถจะมี6เกียร์นะครับ เดี๋ยวบิดกุญแจขึ้นเลยก็ได้ครับ นะครับ กล้องถอยอะไรพวกนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนาะ ภาพจะติดนะครับ แต่ถ้าเกิดกล้องมันเลอะบางทีมันอาจจะไม่ชัดหน่อยก็ต้องเช็ดที่กล้องนิดนึง มันจะอยู่ตรงมือเปิดฝาท้าย นะครับ ลองดู เนี่ยครับ ต้องเช็ดตัวนี้หน่อย ครับผม อันนี้กันชนท้ายเดิม นะครับ ระบบแอร์ก็พัดลมนะครับตัวนี้เป็นความเย็นเนาะ นะครับหมุนเอาตามความเหมาะสมความแรงพัดลมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเลือกช่องทางที่แอร์ออกว่าจะเอาออกหน้ากับเท้าหรือเท้าอย่างเดียวก็หมุนปรับได้เลย
ข้างหลังไม่มีช่องแอร์
ข้างหลังยังไม่ตัวแคปจะไม่มีครับนะครับอันนี้ก็เสียบ USB สำหรับฟังเพลงอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับเก๊ะใส่ของกดเด้งสมุดรับประกันอยู่ในนี้นะครับผม กดเด้งทั้งหมดครับอุปกรณ์ นะครับไฟฉุกเฉิน เพิ่มเสียงลดเสียงเพียงที่ตัววิทยุได้เลย นะครับ เกะใส่ของอะไรพวกนี้
เชื่อม
เชื่อมได้ลูกค้าโทรศัพท์มาไหม เดี๋ยวผมเชื่อมให้ เดี๋ยวนะ เปิดบลูทูธครับ เรามาที่ตัวเครื่องเนาะให้กดคำว่าเพิ่มอุปกรณ์ นะครับค้นหาอุปกรณ์ที่ตัวเครื่อง
ไม่เจอ
ชื่ออันนี้ไหมครับ สาวิตรีเนาะ กดตกลงครับ นะครับ เข้าแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เวลาเราเปิดแผนที่ในโทรศัพท์เนาะเราสามารถดูผ่านมือถือ เดี๋ยวมันจะมาขึ้นที่หน้าจออีกทีหนึ่งได้มันจะถามในเรื่องของใช้Apple CarPlay หรือเปล่านะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าอันนี้เมื่อกี้ผมเชื่อมมันด้วยมันน่าจะติดของผมอยู่ด้วยตอนนี้ครับเดี๋ยวผมของผมมันจะถอดออกเอง ครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปด้านหน้ารถหน่อยนะครับลูกค้าดับเครื่องกันได้นะครับ เดี๋ยวยืนหน้ารถถ่ายรูปหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลูกค้ายืนฝั่งเดียวกันเลยก็ได้ครับถอดแมสได้เลยนะครับผม โอเคครับ โอเคครับกดไลค์ครับยิ้มนะครับ1 2 3ครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับก็เดี๋ยวยังไงเอกสารส่งงวดลูกค้าให้ที่อยู่ไว้ที่ไหนครับที่นี่หรือที่บ้านที่นี่ใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเขาคงส่งมาที่นี่แหละ เนาะงั้นเดี๋ยวยังไงมีอะไรโทรหากันอีกทีหนึ่งก็ได้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดี